ข่าวดีครม.คลอดโครงการใหม่ ให้เงินคนไทย 20,000 บาทต่อคน อาชีพอิสระ ใช้แค่บิลค่าไฟฟ้า ค่าน้ำ และค่ามือถือในการรับเงิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทางครม.นะคะ ได้คลอดโครงการใหม่นะคะ โดยแจกเงินให้กับคนไทยนะคะ คนละ 20,000 บาทนะคะ โดยใช้บิลมือถือนะคะ หรือว่าบิลค่าไฟฟ้า หรือว่าบิลค่าน้ำประปานะคะ ในการรับเงิน 20,000 บาทนี้นะคะ โดยก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ หลังจากที่ได้มีการเปิดให้กู้ยืมเงินผ่านแอปเงินด่วนถูกกฎหมายนะคะ ก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.นะคะ ก็ได้ออกหลักเกณฑ์ให้ทางธนาคารสามารถปล่อยสินเชื่อบุคคลดิจิตอลได้นะคะ โดยที่ใช้ข้อมูลทางเลือกเช่น การจ่ายบิลค่าน้ำประปา บิลค่าไฟฟ้า หรือว่าบิลค่าโทรศัพท์นะคะ หรือว่าจะเป็นข้อมูลการซื้อของออนไลน์ เป็นเอกสารในการขอสินเชื่อได้นะคะ หรือว่าจะเป็นข้อมูลการซื้อของออนไลน์ เป็นเอกสารในการขอสินเชื่อได้นะคะ ซึ่งก็ทำให้กลุ่มที่ไม่ได้มีรายได้ประจำหรือว่าไม่มีสลิปเงินเดือน หรือว่าไม่ค่อยมีหลักฐานทางการเงินก็สามารถกู้ได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับหลักเกณฑ์วิธีการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมานี้นะคะ ก็เพื่อเปิดให้สามารถกู้ในระบบผ่านสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลสูงสุดได้ที่ 20,000 บาทต่อรายเลยนะคะ ซึ่งจากเดิมนะคะที่จะต้องใช้สลิปเงินเดือนหรือว่าพวก statement ในการยื่นกู้ในระบบอย่างเดียวนะคะ แต่ก็จะเปลี่ยนเป็นสามารถใช้เอกสารอื่นๆนะคะ เช่น บิลค่าน้ำประปา บิลค่าไฟฟ้า หรือว่าบิลค่าโทรศัพท์นะคะ หรือว่าจะเป็นรายได้จากการซื้อขายออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะนำมาประเมินความสามารถในการคืนเงินแทนนะคะสำหรับดอกเบี้ยนะคะ ทางแบงก์ชาติก็กำหนดให้อัตราดอกเบี้ยรวมค่าธรรมเนียมจากการกู้สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลไม่เกินอยู่ที่ 25% ต่อปีนะคะ ซึ่งก็เทียบเท่ากับเพดานดอกเบี้ยสินเชื่อส่วนบุคคลในปัจจุบันเลยนะคะ ซึ่งแต่ละสัญญานั้นนะคะก็จะต้องไม่เกิน 6 เดือนนะคะ หมายความว่าสินเชื่อนี้ก็ให้กู้ได้ที่ 20,000 บาทต่อคนนะคะ นาน 6 เดือนนั่นเองนะคะ ตามหลักเกณฑ์แล้วก็จะใช้ในวัตถุประสงค์ใดก็ได้นะคะ ไม่ได้จำกัดไว้นะคะ ซึ่งอยากสมัครจะต้องทำยังไงนะคะ เนื่องจากว่าสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลนี้นะคะ ก็เพิ่งมีหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการและก็เงื่อนไขออกไปนะคะ จึงคาดว่าสถาบันการเงินก็จะเปิดให้ขอจริงออกมาเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ ก็อาจจะลองใช้แอปยืมเงินด่วนออนไลน์เช่น ยืมเงิน 5,000 ไปก่อนก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่ไม่ได้มีรายได้ประจำนะคะ หรือว่าไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ อยากกู้เงินนะคะ ก็สามารถที่จะใช้บิลค่าไฟฟ้า หรือว่าบิลค่าน้ำประปา หรือว่าบิลค่าโทรศัพท์ สามารถยื่นกู้ได้นะคะ สูงสุดที่ 20,000 บาทเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ